เดี๋ยวถ้าฝนตกหนักๆครับเขาจะปัดไวมากครับ อัตโนมัติอะไรก็ไม่รู้นะ
เหมือนดีอ่ะ
เออมันมันปัดเองมันเนี่ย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 ปุ๊บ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 เห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋ออันนี้คือฝนตกหนัก
เออเหมือนแบบพอน้ำแม่งลงแรงๆปุ๊บมันปัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
อ๋อ อ่า
ก็คือมีเซ็นเซอร์จับ
นี่เรดาร์มันอยู่ตรงนี้เซนเซอร์อยู่ตรงนี้
อ๋อมีเรดาร์จับอยู่ตรง
อ่ามีเรดาร์
อ่า
นี้
เรดาร์เรดาร์อยู่ตรงไหนนะ
เรเรดาร์ไม่ใช่เรเดอร์เออเรดาร์เออ
ตรงนี้อันนี้อันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะ เนี่ย
พอฝนตกแรงก็จะปัดเร็ว แต่พอเริ่มช้าเขาก็จะช้าตาม
เออจะปัด
อ
ตาม
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยืเห็นไหม
ม
ปริมาณน้ำฝนที่ลงมาโดนกระจกตรงเซ็นเซอร์ตรงนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นอ่าเนี่ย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 เห็นไหมทีนี้เราไม่ได้ทำอะไรนะ
อ่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ใช่
จับพวงมาลัยประคองพวงมาลัยเฉย
โอ้ ใช่ครับ อันนี้เรามารีวิวการปัดน้ำฝนของ Pajero นะครับ
ๆโอเค
ตัวนี้เป็นรุ่นอ่า Elite Edition ขับสี่ โฟร์ wheel นะครับ
ว้าวขับสี่ four wheel ด้วยตอนนี้คุณคุณปรับไปที่ไหนคะอ๋อขับ
ใช่
ขับสอง
สองอยู่เพราะว่าถนนเรียบ
ใช่ครับ
มี wireless charge ค่ะ
ใช่ครับ ก็ภายในก็แบบนี้นะครับ
อืม
หรูหรามากครับ
ไหนไหนไหน wireless charge เป็นไงคะเนี่ย
นี่นี่นี่
นะครับอ่า
ชาร์จได้ก็คือตัวเขียว นี่คือชาร์จเข้า
ว้าว
แต่ถ้าเปิดประตูชาร์จไม่ได้นะ ระบบมันจะยกเลิกนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องปิดประตูให้สนิท
อืม
อ่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
จ้า